ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มา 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 กินข้าวนำกันอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ <laughs> เอาง่ายๆ เอาง่ายๆ เมนูง่ายๆ ตำถั่วกับ <coughs> โอ้ย ปิ้งชิ้นหลอดครับ ง่ายๆ ง่ายๆ เมนูข้าวเหนียวมื้อ พอได้เลี้ยวเช้าพี่น้องเอ้ย มาเด้อ ผู้ใดบ่ทันได้กับข้าว กินนำกันครับ ส้มปลาโลเพิ่นว่า ส้มดีครับ เขาเจ้ากินของเขาเจ้าอยู่ตัวแต่เนาะ มาหน่อยพะโลเนาะ ห่อน้อยหนึ่ง <laughs> ตำถั่วเผ็ดๆ ครับ โอ้ย พอดี เขาง่ายดู เขาง่ายดู บ่ได้ตากหรอกเนี่ย ชิ้นหลอดก็ได้ หมักเด้อก็อบเลย <laughs> ฟ้าว กินหมักไว้ซะก่อนเนาะ เอาไปตากจักแดดซะก่อน ฟ้าว เฮ็ดแบบกินด่วน มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ กินนำกัน แซ่บๆ นำกัน โอ้ย เผ็ด ว่าแต่ย้านแต่บ่เผ็ดหลาย ถั่วสี่ห้าเม็ด อ้าว อันพริกสี่ห้าเม็ด ตำมันม่วนตัว ย้านเพิ่นบ่เผ็ด เข้าท่าพี่น้องเข้าท่า เหนียวหอนเนาะ นึ่งไปนำ เฮ็ดกินไปนำ ได้กินข้าวฮ้อน ปลาส้มไปร้อย ส้มปลาเพิ่นส้มไปร้อย นะ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมครับ ขอบคุณทุกซับทุกไลค์ครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ